สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การดูดวงชะตาโดยสายผ่านไพ่ยิปซี พบกับผม MINKGIPSY TAROT วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับท่านที่เกิดวันทั้งเจ็ดประจำเดือนมีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับท่านที่เกิดวันอังคาร สวัสดีครับคนวันอังคาร เราจะมาดูกันนะครับว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นมาให้เห็นบ้าง เริ่มต้นขึ้นมาจากไพ่ใบแรกก็คือตัวเรา ไพ่ใบแรกที่ท่านเห็นเป็นรูปผู้หญิงถือถ้วยนะ ราชินีถือถ้วย Queen of Cups ก็ถ่ายว่าดวงชะตาประจำเดือนมีนาคมเนี่ย ท่านที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้ถ่ายว่าดวงดีคือไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง การดำเนินชีวิตจะดำเนินไปด้วยดี ในภาพเป็นรูปผู้หญิงถือถ้วยนะ ถ้วยใบนี้มีฝาปิด หมายถึงคนที่มีโลกส่วนตัวเป็นของตนเอง ส่วนมากผู้หญิงถือถ้วยนี้ถ้าแต่งงานก็จะอยู่บ้านเลี้ยงลูกไปตามเกณฑ์ คือเป็นไพ่แม่บ้านแม่เรือนนั่นเอง เป็นไพ่ผู้หญิงที่ผู้หญิงผู้ที่เป็นไพ่ผู้หญิงที่ผู้ชายปรารถนานะ ไพ่แม่บ้านแม่เรือน ส่วนมากก็จะมีความสงบร่มเย็น มีความอุดมสมบูรณ์ การดำเนินชีวิตก็เรียกว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัวนะ ไพ่ถ้วยขึ้นมา ส่วนดวงจรทั่วไปก็คือไพ่ที่จะมาปิดตัวเราในไพ่ใบถัดไป ไพ่ที่เห็นก็คือเป็นรูปท่อนไม้ ท่อนไม้เป็นธาตุไฟ หมายถึงความกระตือรือร้น นี่เป็นท่อนไม้ทั้งสามท่อนจะให้โชคในเรื่องอาชีพการงาน ทายว่าดวงการงานของท่านที่เกิดวันอังคารเนี่ย การติดต่อรวมกลุ่มกันเป็น สองถึงสาม คนเนี่ย ทายว่าดวงการงานจะดำเนินไปด้วยดี แบบแล่นฉลิวโลดฉลุยเลย งานสามท่อนไม้เนี่ย สามไม้เท้า หมายถึงการประสานงานรวมกลุ่มนะการติดต่อเจรจาวิ่งเต้นเนี่ยมองไปข้างหน้าตรงเส้นขอบฟ้ามีเรือสำเภา ซึ่งหมายถึงการเดินทางความสำราญและความมั่งคั่ง ช่อมะกอกกิ่งลอเลวก็คือความสำเร็จ นั้นคนที่ทำอาชีพติดต่อประสานงาน พี อาร์ ประชาสัมพันธ์เนี่ยจะให้โชคในด้านนี้ เขาถ่ายว่าช่วงเดือนมีนาเนี่ยงานเดินหน้าเดินเครื่องได้เต็มที่ อย่างไพ่ใบถัดไปนี่ก็เป็นไพ่ที่เรียกว่าต้องดวงดีจริงๆถึงจะหยิบได้ King of Pentacles King Midas เป็นไพ่ที่ให้พลังอำนาจกระแสเงินสด ในตำนานเขาเล่าว่าขณะที่ King Midas เนี่ยนอนหลับอยู่เนี่ยมีมดข้ามเมล็ดข้าวสารมาวางไว้ที่ริมฝีปาก ถือว่าเป็นท้องพระคลังดวงชะตานี้ใครที่หยิบได้ไพ่นี้ไม่มีวันตกอับ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง King Midas นี่เป็นคนใจดีนะครับ มองคนเป็นดูคนออก ซึ่งเป็นศาสตร์สำคัญในการติดต่อคบค้าสมาคม ก็ตำนานก็เขาก็เล่ามากมายคือได้พรวิเศษไง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองจนในที่สุดแกก็เบื่อที่จะหยิบจับเป็นเงินเป็นทองก็อยากจะล้างอาถรรพ์ล้างพรวิเศษเนี่ย ก็เดินไปหลังบ้าน ไปล้างมือที่แม่น้ำหลังบ้าน เมื่อล้างมือเสร็จเนี่ยทรายทั้งสายน้ำก็กลายเป็นทองคำเนี่ยดูคนที่ได้ไพ่แบบนี้เขาเรียกว่า มีพลังอำนาจกระแสเงินสดนั้นท่านที่เกิดวันอังคารนี่จะให้โชคในด้านการเงินการค้าการลงทุนในช่วงเดือนมีนาคมโดยเฉพาะช่วงตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาดวงนี้จะเริ่มเฮง ขึ้นมาในบ้านนี่ก็จะให้โชคกับที่อยู่อาศัยบางคนก็ มีเกณฑ์โชคลาภบ้านเลขที่ให้โชคอะไรประมาณนี้ส่วนไพ่ใบถัดไปนี่ก็เป็นรูปเด็กถือถ้วย Page of Cup เป็นไพ่พลังอำนาจจิต ก็ทายว่าจะมีแรงดลใจมีบางสิ่งบางอย่างมาดลใจให้ทำไป คาดการอะไรไว้สังหรณ์ใจอะไรไว้ไม่พลาด ถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของ ความอุดมสมบูรณ์หรือพลังแรงบอกเหตุพลังความรู้สึกนึกคิด ปลาก็หมายถึงการเวียนว่าย เด็กถือถ้วยนี่ถือว่ามี sixth sense มีสัมผัสที่หกที่แม่นยำงั้นถ้าเรารู้สึกอะไรที่มันบางๆเบาๆเข้ามาก็ให้ เริ่มต้นได้เลยนะฮะดวงจะเป็นไปตามที่คิดเขาบอกชะตาชีวิตนุ่มนวลสวยงาม โดยเฉพาะไพ่ใบถัดไปเนี่ยเป็นรูปดาบ สองเบอร์สองเนี่ยหมายถึงข่าวสารจากทางไกล ยุคนี้เป็นยุคข้อมูลข่าวสารนะผู้ที่มีข้อมูลสูงสุดย่อมเป็นต่อเสมอก็ทายว่าจะมีข่าวสารจากทางไกลมีการเซ็นสัญญามีข่าวดี คนที่ได้ไพ่ไปเนี่ย จะจะเหมาะที่จะทำอาชีพการงาน ผ่านระบบการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ยุคสมัยนี้น่าจะหมดไปหนังสือพิมพ์ก็จะทำงานเกี่ยวกับ การค้าขายออนไลน์แม่ค้าออนไลน์หรือทำงานผ่านเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์รวมทั้งคอมพิวเตอร์ด้วย ชิ้นส่วนไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ค้าขายออนไลน์ ยุคนี้มันความเร็วเท่าความคิดนะครับในเวลาหนึ่งคลิกก็เป็นเศรษฐีได้หลายท่านบอกโอนไวโอนไว นะก็มีไพ่ที่สะดวกมากในการที่เราจะเคลื่อนย้ายเงินหรือมีพลังอำนาจดึงดูดเงินทรัพย์ได้ดาบเบอร์สองก็คือ ให้เสริมดวงชะตาด้วยการซื้อโทรศัพท์ เพิ่มเติมบางคนก็ ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่เปิดเลขเบอร์มงคลอะไรประมาณนี้ก็จะช่วยเสริมดวงชะตาได้วันที่ให้โชคคือวันพุธนะครับเหมาะที่จะซื้อโทรศัพท์ใหม่ เป็นโทรศัพท์ที่สร้างรายได้ทำเงินให้คุณเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ทันสมัยราคาก็ไม่แพงเทคโนโลยีฉลาดล้ำ ยกยกขึ้นมาปุ๊บก็โทรได้เลย มีอะไรอัตโนมัติหมดใช่ไหมกล้องก็ชัดเจนใส สวยหล่อเกินจริง <laughs> นะครับราคาไม่แพงผ่อนได้บัตรเครดิตล้ำหน้าก็เป็นการซื้อทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้หลายคนซื้อมาก็ สร้างรายได้เพิ่มขึ้นจากโทรศัพท์นะฮะเหมือนผมก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยการถ่ายโทรศัพท์เนี่ยเครื่องเดียว เครื่อง ห้าหกพัน บาทนะครับก็ใช้มาจนถึงคลิปปัจจุบันแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะหลายคนก็กำลังเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ก็ทำได้นะเริ่มต้นเนี่ยมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็สร้างรายได้อยู่กับบ้านงานทำงานที่บ้านเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็เป็นผู้หญิงเก่ง Queen of อ่าเป็นไพ่ Strength ขุมพลังมหาศาลจะเด่นมากถ้าขึ้นกับผู้หญิงในผู้หญิงรูปหัวสิงโตสังเกตดูดีๆสิงโตเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชาย ผู้หญิงลูบหัวสิงโตก็หมายถึงมีพลังอำนาจเหนือกว่ามันเดี๋ยวค่อยๆทำให้เชื่องคือลูบหัวลูบหาง คือทายว่าถ้ามีแฟนอยู่แฟนก็จะหลงไหล ตกอยู่ใต้อำนาจควบคุมได้ง่าย เรียกว่าเป็นผู้หญิงที่มีพลังแข็งแกร่งสุขภาพดีส่วนมากอาชีพที่ผมเจอก็คือพวกพยาบาลนักกีฬากล้ามเนื้อสวยงาม สเตนคือคนที่มีสุขภาพดีแข็งแรงงั้นคนวันอังคารนี่เป็นคนดวงแข็งดวงแรงมีอำนาจในตัวเองเรียกว่าควบคุมสถานการณ์ได้ดีปกครองเป็นผู้นำได้ เรียกว่าดวงชะตาช่วงนี้ไม่มีเคราะห์เลยคือดวงจรทั่วไปถือว่าจะมีโชคลาภลาภก้อนใหญ่การค้าการลงทุนการงานประสานงานสำเร็จ ส่วนการเงินก็จะมั่นคงอยู่ตัวจะสังเกตเห็นไพ่ใบถัดไปเนี่ยเป็นรูปดาวหรือเหรียญ ดาวหรือเหรียญก็หมายถึงธาตุดินก็คือเงินทรัพย์นี่เก็บเก็บเงินอยู่เหยียบไว้เนี่ยเหยียบไว้กอดไว้แล้วก็เอาไว้บนศีรษะก็คือรู้คุณค่าของเงินเป็นคนรู้จักคุณค่าของเงินนั้นการเงินก็จะมั่นคงเก็บเงินได้ มีความมั่นคงทางการเงินแล้วก็ถึงระดับไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็คือเป็นเศรษฐีได้มีความมั่งคั่งร่ำรวยมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ๆมีดาบแห่งพลังนะใบนี้ก็เป็นดาบแห่งพลังอำนาจให้อำนาจในการตัดสินใจคือส่วนมากดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรคแต่เขายกเว้นไพ่ใบนี้นะครับปลายดาบเป็นชัยชนะ เป็นช่อมะกอกกิ่งรอเร็วหมายถึงความสำเร็จที่ได้มาด้วยการตัดสินใจคือตัดสินใจสำเร็จชีวิตสำเร็จเลย ดวงเขาบอกให้อำนาจนะบางคนคือคิดแล้วรวยที่บอก ความคิดกำหนดชะตากรรมได้นะความคิดความเชื่อมั่นและความตั้งใจจริงงั้นเราจึงนิยมมาดูดวงชะตาเพื่อจะได้วัดดวงว่าดวงถึงไหนเมื่อเราดวงถึงเราก็ทุ่มเทได้เลยคว้าดาวได้ดังใจใบนี้ก็ให้อำนาจจะสร้างกิจการเป็นของตนเองอะไรได้ดีส่วนดาบปักหัวใจนี่คือไพ่ใบถัดไป ก็จะไม่ค่อยให้โชคเรื่องความรักหลายท่านถามว่าความรักเป็นยังไงก็แน่นอนคนโสดก็ชีวิตรักหนักอกก็ถ่ายว่าถ้ามีแฟนเข้ามาเนี่ยหรือมีแฟนอยู่แล้วเนี่ย ก็จะหงุดหงิดชวนทะเลาะดาวอังคารเข้ามาแทรกนะเวลาอยู่ใกล้ชิดกับหวานใจหรือหรือคู่ครองคนรักเนี่ยอยู่ใกล้ชิดติดกันคุยกันไม่เกินสามคำก็ทะเลาะดาบปักหัวใจ สามเล่มเมฆฝนข้างหลังในสับสนคนรักเริ่มนอกใจ ถ้ามีไพ่ใบนี้ขึ้นมา ก็ไปตามเช็คดูรับรองไม่พลาดนะ ดาบปักหัวใจ หัวใจที่โดนทำลาย ดวงความรักเนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือดาบขึ้นมาก็จะไม่ให้โชคเรื่องความรักโดยเฉพาะไพ่ใบสรุปเนี่ยเป็น Queen of Swords ผู้หญิงถือดาบเนี่ย ในกระบวนไพ่ผู้หญิงทั้งหมดก็บอกผู้หญิงถือดาบสารพัดจะร้ายขี้หึงเจ้าอารมณ์ หยิ่งมีทิฏฐิและไม่ง้อใครต่อให้อดเจียนตายก็ไม่ปริปากขอร้องความช่วยเหลือจากใคร แต่เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่รักเดียวใจเดียวนะแต่ข้อเสียของนางก็คือเธอถือดาบไงเธอดูแลตัวเองได้เธอไม่ค่อยง้อไม่ค่อยแคร์ก็แปลกดีเหมือนกันดาบดาบนี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นคนดวงแข็ง ผู้หญิงถือดาบ <laughs> ขี้หึงเจ้าอารมณ์ แล้วธรรมชาติของผู้หญิงนะครับเขาก็มีดาบมีอำนาจมีศักดิ์ศรีดูแลตัวเองได้ แต่ถ้าใครครอบใครคือถ้าเธอรักใครแล้วเธอจะรักจริง มีความจงรักภักดีซื่อสัตย์ในข้อดีของเธอ สเตนเป็นผู้หญิงเก่ง จะเห็นว่าดวงชะตาเนี่ยดวงผู้หญิงเก่งต้องดูแลตัวเอง ด้านการเงินก็มั่งคั่งร่ำรวยมีเงินมีทรัพย์ แต่ไม่มีโชคในเรื่องความรัก ถ้ามีคู่เข้ามาก็เป็นดาบเบอร์สองกับดาบเบอร์สามดาบเบอร์สองหมายถึงคู่อริ ความคิดอ่านสวนทางกัน ระหองระแหงถกเถียงด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นประจำ ส่วนมากก็เสียสุขภาพจิตทะเลาะกันทุกวันนี้น่าจะ ต้องห่างๆกันบ้างครับ ดาบปักหัวใจเนี่ยอยู่ใกล้ชิดก็ทะเลาะ เลยดวงคนโสดแน่นอน ถ้ามีแฟนอยู่ก็ทะเลาะงอนกันไม่ค่อยง้อไม่ค่อยแคร์ในที่สุดก็ต้องแตกแยกไป แล้วคนมีครอบครัวล่ะ คนมีครอบครัวก็น่าจะ ง้อกันหน่อย <laughs> อย่างงอนกันนาน ขอโทษคำเดียวเขาก็หายงอนละ สาวๆ ผู้หญิงเขาชอบให้ขอโทษชอบให้ง้อ ก็ดูแล้วครอบครัวความรักก็ประคับประคอง ถ้ามีคนมีครอบครัวก็น่าจะไปกันตลอดรอดฝั่งได้ ส่วนดวงพวกเคราะห์ร้ายภัยพิบัติรุนแรงอะไรไม่ปรากฏนะครับ ในช่วงเดือนมีนาสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารเนี่ยจะเด่นมากในเรื่องอาชีพการงาน การเงิน การลงทุนเนี่ยช่วงกลางเดือนจะดีมาก วันที่ให้โชคคือวันพุธ สิ่งที่เสริมดวงชะตาคือเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์รวมทั้งคอมพิวเตอร์ บางคนก็ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ มีเครื่องเดิมอยู่แล้วซื้ออีกเครื่องนึงมาเสริม สองเครื่องเลย <laughs> ครับผม จะทำให้ดวงชะตาดีขึ้น ซึ่งเป็นวิธีที่ ผมทดลองแล้วใช้ได้ผลนะครับ ก็ เอาไว้เป็นเครื่องช่วยประกอบการตัดสินใจ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการดูดวงชะตาโดยใส่ผ่านไพ่ยิปซี พบกับผม MINKGIPSY TAROT ได้ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ